ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เจาะลึกดวงชะตาชาวราศีมังกร ตลอดเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันค่ะว่า หมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีมังกรเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีมังกร ต้นเดือน การงาน ความเจริญรุ่งเรืองมาเยือนตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ดวงการงานของชาวราศีมังกร ถือว่าดีมาก ความสำเร็จ สมหวังจะเริ่มเกิดมาทีละเรื่องสองเรื่องแล้วค่ะ เรื่องการเงิน ช่วงนี้ควรโฟกัสเรื่องรายจ่ายให้ดี เพราะรายได้นั้นปกติ แต่รายจ่ายพุ่งพรวด หากมีสิ่งของใดที่หมายตาไว้ ขอให้ชะลอเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีมาก แม้ว่าจะไม่หวาน แต่ก็มั่นคงดีสุดๆค่ะ คนโสด ความรักยังไม่มาเยือน ขอให้ชาวราศีมังกร รอไปอีกสักพักค่ะ ช่วงกลางเดือน การงานมีความมั่นคงมากขึ้น ความสำเร็จก็เริ่มเกิดขึ้นต่อเนื่อง หากช่วงนี้คุณจะติดต่องาน เสนองานใดๆ ก็ขอให้ลุยเลย เพราะความสำเร็จมาแน่นอนค่ะ การเงินรายได้ดี แถมมีโอกาสได้โชคลาภอีกด้วย หากทำบุญมามาก ช่วงนี้ก็มีโอกาสได้รวยแบบพลิกชีวิตค่ะ ความรัก คนมีคู่ ยิ่งนานวันยิ่งมั่นคง เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆ เพราะการทำงานเป็นเหตุ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ค่ะ และช่วงปลายเดือน การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชาวราศีมังกรมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่ หน้าที่ใหม่ หรือตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าที่ผ่านมามาก การเงิน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง กระแสแห่งโชคลาภจะเข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะยังไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่ แต่ก็ทำให้มีความสุขใจอย่างมากค่ะ ความรัก คนมีคู่ ทะเลาะกันบ้าง เพราะจริตไม่ตรงกัน แต่ยิ่งทะเลาะกลับยิ่งรักกันมากขึ้น คนโสดมีโอกาสได้ผูกสัมพันธ์กับใครบางคน เพราะธุระการงานเป็นเหตุค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ